สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอัปเดตความรู้สึกของเขากับคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะคะ เขายังเป็นคนของใจของคุณอยู่เสมอเนาะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้ เอ่อ วันที่สี่นะคะ สี่สิงหาเนาะ แรนดอมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ใครเนาะ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวจะเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้คุณเป็นสิบถ้วยค่ะนะ คุณยังมีเขาอยู่ในชีวิตเสมอนะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็ยังมีเขาอยู่ ต่อให้วันนี้คุณจะเป็นคนที่เดินตัวคนเดียว คุณอาจจะโสดนะคะ หรือว่าบางท่านมีคู่เป็นครอบครัวกันแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเจอปัญหาหนักนะ แต่คุณไม่ได้เดินตัวคนเดียว อันเนี้ยความรู้สึกลึกๆว่าคุณยังมีเขาอยู่ข้างๆนะคะ แล้วยังไงต่อ เห็นไหม คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มัน <laughs> มันไม่ค่อยปลอดภัยนะ รู้สึกว่า อืม ปัญหามันอยู่รอบตัวคุณเลยอะนะ กลัวว่ามันจะพังทลายลงอีกนะคะ ขอดูความรู้สึกและพลังงานฝั่งของเขานะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่ได้แตกต่างจากคุณเลยค่ะนะ เขาเองก็เจอปัญหานะคะ เขาอาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอกับคุณนะคะ ในช่วงนี้ เพราะว่าดูสิเขาโดนจับมัดมือปิดหูปิดตาไม่ให้ได้ยินไม่ให้ได้เห็นนะคะ เขาอาจจะมีคนที่คอยบงการชีวิตเขาอยู่ก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะ แล้วยังไงต่อ อืม แต่เขาก็ยังคงเป็นคนที่มีพลังงาน มีไฟในตัวเองสูงนะคะ Queen of Wands นะ เอ่อ เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีนะ เขายังมองโลกในแง่ดีต่อให้เขาจะเจอปัญหานะคะ ขอดูความคิดนะคะ ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างในวันนี้นะ Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้นะมันหมายถึงนะ การคิด การวางแผน ความรู้สึกนะคะ เขากำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะติดต่อสื่อสารนะ เพราะปกติถ้าเป็น Rider Waite เอ่อ สำหรับปกติอะมันจะหมาย หมายถึงแบบการติดต่อสื่อสารการบาลานซ์กันแล้ว แต่อันนี้เขาเพิ่งจะรินน้ำลงไปในถ้วย เพราะฉะนั้นเขาได้มีการเตรียมตัวนะคะ เตรียมพร้อมเตรียมใจนะ ที่จะสานสัมพันธ์นะคะ อืม ไพ่พระก็มานะคะ เขาอยากปรึกษาคุณ อยากจะพูด อยากจะเล่าปัญหานะคะ ที่เขาเจอนะคะ ให้คุณฟังนะ ไพ่พระเนี่ยมันหมายถึงความเมตตา ความใจดี ความเอื้ออารี เขาอาจจะคิดถึงคุณทุกๆครั้งที่เขาเจอปัญหาและเขาอยากจะรับฟังนะว่าคุณจะแก้ปัญหานั้นยังไง ถ้าเป็นคุณนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะ แปดเหรียญนะคะ คุณยังอยู่ในชีวิตของเขาเช่นกันนะ อืม แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยใบนี้นะ <laughs> ถ้า เอ่อ จะให้แปลความหมาย เขายังอยู่ที่เดิม เขายังไม่ได้ไปไหนนะคะ เขายังคงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่คุณมีให้เขา และเขามีให้คุณนะ ต่อให้ในอนาคตนะ พวกคุณจะต้องจากกันนะคะ หรือจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย แต่ตอนนี้เขายังคงอินอยู่กับความรู้สึก และก็เหตุการณ์ในอดีตที่พวกคุณเคยมีร่วมกันนะคะ แปดเหรียญ แปดถ้วย แปดไม้เท้า แปดดาบ <laughs> เลขแปดมานะคะ ในช่วงนี้เนาะ เอาเป็นว่า อืม มองเห็นว่าคิดนะคะ และวางแผน อยากจะติดต่อสื่อสารมานะคะ ณ วันนี้นะ เอาจริงๆว่าเขาคิดถึงคุณค่ะ คำเดียวเลยนะ ตอนนี้นะ คุณอาจจะยังเป็นแค่ภาพเลือนลาง และสิ่งที่เขาตั้งเป้าวางแผนเอาไว้นะคะ เขามีหลายสิ่งหลายอย่างหลายเหตุผลที่อยากจะมาพูดมาติดต่อกับคุณ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มตระหนักแล้วนะคะ ตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเอง High Priestess ต่อให้เขาจะยังเงียบอยู่นะคะ แต่ว่าอีกไม่นานเขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะ